คุณเคยฝันอยากเป็น Spider-Man ไหมครับ ได้ยิงใยโหนไปตามตึกระฟ้า ลมปะทะหน้า มันคงจะเท่สุดๆ ไปเลยใช่ไหมครับ แต่ช้าก่อน ถ้าเราเอากฎฟิสิกส์ของโลกความจริงมาจับ การเป็น Spider-Man อาจจะไม่ใช่หนังแอคชั่น แต่มันคือหนังสยองขวัญครับ ยินดีต้อนรับสู่ ImagineX วันนี้เราจะมาคำนวณกันว่า ร่างกายมนุษย์จะทนพลังของไอ้แมงมุมได้จริงหรือ เริ่มกันที่ท่าไม้ตาย การโหนใย Web Swinging ลองจินตนาการว่าคุณกระโดดลงจากตึกสูงร้อยเมตร แล้วยิงใยไปเกาะยอดตึก วินาทีที่คุณทิ้งตัวลงมา ร่างกายจะมีความเร็วสูงมาก และเมื่อเชือกตึง แรงกระชากหรือ G-force จะเกิดขึ้นทันทีที่จุดต่ำสุดของการแกว่ง จากการคำนวณแรงดึงที่เกิดขึ้นอาจสูงถึง สามถึงห้า G นั่นหมายความว่าร่างกายของคุณจะหนักขึ้น ห้า เท่าในเสี้ยววินาที ถ้าคุณหนัก เจ็ดสิบ กิโล แขนของคุณจะต้องรับน้ำหนักทันที สามร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ลองคิดสภาพหัวไหล่ของคุณดูสิครับ ในความเป็นจริง หัวไหล่คุณจะหลุดหรือ dislocate และแขนอาจจะถูกฉีกขาดออกจากลำตัวตั้งแต่การโหนครั้งแรกด้วยซ้ำ ยังไม่นับเรื่องเลือดนะครับ แรง G-force จะดึงเลือดทั้งหมดลงไปที่เท้าทำให้สมองขาดเลือด คุณจะหมดสติกลางอากาศ แล้วพุ่งชนกำแพงตึกแน่นอน ต่อมาเรื่องใยแมงมุมหรือ Spider Silk ในหนังบอกว่ามันเหนียวกว่าเหล็ก เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับ ใยแมงมุมจริง ๆ มีความแข็งแรงทนทานหรือ tensile strength สูงกว่าเหล็กเส้นที่มีขนาดเท่ากันถึง ห้า เท่า ถ้าเราสร้างเชือกใยแมงมุมที่มีความหนาเท่าดินสอ มันสามารถหยุดเครื่องบินโบอิงเจ็ดสี่เจ็ด กลางอากาศได้เลยทีเดียว ดังนั้นปัญหาไม่ได้อยู่ที่ใยจะขาดไหม แต่อยู่ที่สิ่งที่ใยไปยึดเกาะต่างหากครับ คุณยิงใยไปติดขอบตึกกระจกหรือปูนเก่าๆ แรงดึงมหาศาลขนาดนั้น จะดึงกระจกหลุดลงมาทั้งบาน ใส่หัวคนที่เดินอยู่ข้างล่างมากกว่า ฉากในตำนานอย่าง Spider-Man สอง ที่ปีเตอร์พาร์เกอร์ใช้ร่างกายหยุดรถไฟ ในทางฟิสิกส์แล้วนั่นคือการฆ่าตัวตายชัดๆ แขนสองข้างต้องรับแรงดึงเป็นร้อยตัน ร่างกายของเขาต้องแข็งแกร่งกว่าไทเทเนียม ถึงจะไม่ถูกฉีกเป็นสองท่อนเหมือนกระดาษ และสุดท้ายการไต่กำแพงหรือ wall crawling แมงมุมใช้ขนเล็กๆ นับล้านเส้นที่เรียกว่า setae ในการยึดเกาะด้วยแรง Van der Waals แต่มนุษย์ตัวใหญ่กว่าแมงมุมเป็นล้านเท่า นักวิทย์คำนวณว่าถ้าเราจะเกาะฝาผนังได้ เราต้องมีมือและเท้าที่ใหญ่เท่ากับไม้เทนนิสเลยครับ สรุปแล้วการเป็น Spider-Man ต้องแลกมาด้วยหัวไหล่ที่หลุด เข่าที่พัง และกระจกตึกที่แตกกระจายครับ แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังเป็นฮีโร่ในดวงใจพวกเราอยู่ดีจริงไหมครับ ถ้าชอบการวิเคราะห์ฮีโร่แบบ real ๆ กดติดตาม ImagineX ไว้ แล้วบอกหน่อยว่าอยากให้เราผ่าตัดฮีโร่คนไหนอีก Iron Man หรือ Hulk